างกระใจจิต ขันที่ไปทางโยนนางโดนก็ลั่งลา ขันที่ไปทางมาละค่าดินขาดทองอย่าน้ำข้องมองหวยหัวห่างกายสะพาน
แน่แน่แน่ประหลัดเอาแล้วล่ะประหลัดประหลัดประหลัดถ่ายรูประบาดเอา
บัดนี้เขียนสารใจนำทองนั้นไปส่ง ย่านแต่เขาไปพอนอกวานนุ่มทอง
เอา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 
นี่จังแม่นี่น้องทำให้พี่ทนทุกข์ตัดความถูกนี่เมียนอนจงแต่ก่อนนอนลำไหวสาวคนงามฟังลำไหวจำมาเด้อหลองอ่อนซื้อของพี่ท่องจัดนอนอยู่กับเพื่อนพี่น้องจำไว้อย่าลืมบ้านอยู่ที่ทุ่งกำไฟน้องสำขาในอำเภอโนนคูนนะจือจำเอาไว้
คุมไหนคุมไหนคุมไหน
บ้านเลขที่46เด้อล่ะจำเอาให้แน่แน่เด้อนางเด้อ
คุมไหนนะ คุมไหน
เมียบ่มีนอนน้ำอยู่ผู้เดียวว่างๆตนคอยเปรียวหลาย
คุมไหน
ลูกเมียก็บ่มีดอกพี่น้องให้เจ้าจือจำเอาคุ้มโรงเรียนเด้อคุณจือจำเด้อเอาไว้แฟนบ่เคยมีนอนร่วมคนเดียวว่างเปล่าหาแต่แฟนทุกมือบ่ทันใดอยู่นำอยู่คนเดียวว่างๆแฟนพี่บ่มีใด
บุ้ยคุมนี่ลูกเมียมี คุมไหน
นอนคนเดียวบ่รู้ใจเสียปาไทย
คุมไหนแฟนบ่มีคุมไหน
บ่มีแล้ว มีหมอโอคุณป้าอยู่นำกันทุกวันคืนกินเหล้าทุกอย่าง
ไอ้หมอโอบ่เกี่ยว
ตาคำเอ้ยกินสุรามาลีนั่นชูมือเมาแต่เหล้า
ไอ้บ่เกี่ยวกับพี่สุราบ่ล่ะ
แม่นสุวรรณเดละนางเอ้ยโอ้ยโอ้ย
หาอื้อหือเด้อื้อหือบ่เด้อื้อหือ
โอ้ ย โอ้โอ้ย ลานาม
เอาต่อต่อต่อ
ของใจของพี่เหมือนเดิมของใจของพี่เหมือนเดิมผมพักถึงหัวไม่เคยปล่อยวางใจพี่ฮักน้องตลอดเวลาใจพี่ฮักน้องตลอดเวลาไม่มีปัญหารักน้องคนเดียวยอดสง่าเจ้าตาคม พี่เป็นเคยแค่หนอมไปนอจังที่ของมาเป็นเคย
โอ้ขอเมื่อยน้ำเจ้าอีหลี
แม่น้อง แม่น้องก็ได้แน่บอกคำจันตัวนาหลานอนนอน
นั่นนั่นนะ
เอเวลลากินกล้วยน้อยแม่ทำหาว่ากากินแล้วที่หาต่ำกระบึง
เอ้ย หาไหน
บ่หูแล้วยังไง
หากล้องมือ
<laughs> โอ้ย